สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือแนะเจ้าอาวาสอบรมพระนวกะเพื่อสร้างพระดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดงานรวมพลังห้าศาสนาเสริมสร้างความสมานฉันท์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา คณะพระอาจารย์คณาจารย์และผู้ปกครองสามเณรร่วมงานวันแม่แห่งชาติณโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC News ประจำวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกนะคะ รวมทั้งท่านที่ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ
วันนี้พบกับคุณปานันท์ประดุจพงเพชรและดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตค่ะเราก็มาติดตามข่าวสารกิจกรรมงานบุญนะคะให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะทางด้านของพระสงฆ์และประชาชนจำนวนมากค่ะ ได้เดินทางสักการะศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน ณ วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม สมเด็จพระพุทธาจารย์ อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายอาสาสารสิน อดีตราชเลขาธิการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม สมเด็จพระพุทธาจารย์ ได้มีบุคคลสำคัญเข้าร่วมพิธีครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ประกอบด้วย สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช พระพรหมมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระพรหมสุธี เจ้าคณะภาคสิบสอง กรรมการมหาเถรสมาคม รักษาการเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร คณะกรรมการมหาเถรสมาคม นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรี นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายวรเทพรัตนากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานวุฒิสภา พลตำรวจโทวิโรจน์ เปาอิน อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลาง นายกนกแสนประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานมูลนิธิไทยพึ่งไทยเป็นต้น ทั้งนี้พระวิจิตรธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารกล่าวว่า ในช่วงพิธีบำเพ็ญกุศลศพครบ เจ็ด วัน พระสงฆ์จะตั้งศพบำเพ็ญกุศล หนึ่งร้อย วัน พร้อมจัดทำหนังสือประวัติ ซีดีพระธรรมเทศนา ของสมเด็จพระพุทธาจารย์ในโอกาสต่างๆ แจกให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วย
โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ เตรียมเสนอให้มหาเถรสมาคม ประชุมพิจารณาแต่งตั้งประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวถึงการสูญเสียสมเด็จพระพุทธาจารย์ว่า ท่านได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในคณะสงฆ์ตั้งแต่เจ้าอาวาสวัดสระเกศกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งโดยหลักการแล้วจะต้องมีการคัดเลือกพระมหาเถระเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่แทนในตำแหน่งดังกล่าว โดยในส่วนของตำแหน่งประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนั้น ขณะนี้ได้มีแนวทางการคัดเลือกไว้ สาม รูปแบบคือ หนึ่ง รอให้มีการตั้งสมเด็จพระราชาคณะรูปใหม่แทนสมเด็จพระพุทธาจารย์ก่อนเพื่อให้คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชครบองค์ประชุม แปด รูป เพื่อดำเนินการโหวตเพื่อเลือกประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สอง คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งเจ็ดรูปที่เหลือประชุมอย่างเป็นทางการเพื่อเลือกประธาน สาม คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งเจ็ดรูปหารือกันนอกรอบเป็นการภายใน ในการเลือกประธานก็สามารถทำได้ ทั้งนี้ตนจะนำแนวทางดังกล่าวเข้าเสนอที่ประชุมมหาเถรสมาคมในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ส่วนการคัดเลือกพระที่จะมาดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก มหาเถรสมาคมจะเป็นผู้พิจารณา และในส่วนของตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสระเกศนั้น วัดจะต้องมีการประชุมสงฆ์เพื่อเลือกจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสภายในวัด ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติ ก็จะต้องยึดผู้อาวุโสทางสมณศักดิ์เป็นเกณฑ์ในการเลือกเจ้าอาวาสใหม่
ทางด้านของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้แนะนำเจ้าอาวาสให้อบรมพระนวกะเพื่อสร้างพระดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรรมการมหาเถรสมาคม ในฐานะคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช กล่าวว่า การเป็นพระนวกะ หรือพระใหม่ในพรรษา ส่วนใหญ่จะบวชกันหนึ่งพรรษา หรือจะมากกว่านั้น ดังนั้นการอบรมบ่มนิสัยในจริยาของพระสงฆ์จึงมีความสำคัญมาก โดยอยากให้พระนวกะ ยึดหลักในการปฏิบัติตนในการเป็นพระใหม่สามประการคือ หนึ่ง รู้จักรักษากายและวาจา สอง รู้จักรักษาใจและควบคุมใจ
และขอบคุณ ท่านผอ.
และสาม ต้องเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอที่สำคัญอย่ามองว่าการมาบวชเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆจะทำอย่างไรก็ได้
นพรัตน์เบญจ วัฒนานันท์ ต้อง อนุโมทนาและขอบคุณ
แต่ให้มองว่าการบวชเป็นพระ
และในการไปสอนเขา
ควรมาศึกษาในพระพุทธศาสนา
นะครับ
ต้องรู้จักปฏิบัติในศีล
อัตถจริยา
สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อให้ได้
สมานัต
บางคนอาจมองว่ายาก
ตาได้รับงานการพระศาสนา
ทั้งที่จริงแล้ว หากเรารู้จักรักษากายวาจาให้สุจริต
เป็นพระธรรมทูต
การรักษาศีล
คือ
ก็จะทำได้ไม่ยาก ที่สำคัญการเป็นพระใหม่
เป็นผู้ที่จะ
ไม่ใช่ว่าจะบวชเพื่อบิณฑบาตเท่านั้น
แล้วก็มาอนุญาตรับสั่งไว้
จะต้องได้รับการอบรม ศึกษาเล่าเรียนในพระพุทธศาสนาด้วย
ท่านทั้งหลาย เอกอัครราชทูต
โดยเจ้าอาวาสแต่ละวัดจะต้องให้การอุปถัมภ์ดูแล
เป็นผู้แทนของ
หากปล่อยให้พระนวกะนั่งนอนเฉยๆ
คน ไม่หลายนะ
ก็จะทำให้ไม่ได้รับความรู้และจะไม่รู้สึกรักพระพุทธศาสนา
แต่นี่คนตาบอด มีอยู่ไม่น้อย ร้อย รูปจำนวนร้อยห้าสิบรูป
รวมถึงวัดที่อยู่ด้วย
เรื่องการฝึกอบรม
ทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้จัดงานรวมพลังห้าศาสนาเสริมสร้างความสมานฉันท์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา นายสุระเตชทัศน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานรวมพลังทางศาสนาเสริมสร้างความสมานฉันท์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายปรีชากันทิยะ อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม พระสงฆ์ ผู้นำทางศาสนา และผู้แทนศาสนาห้าศาสนากว่า หนึ่งพัน รูป คน เข้าร่วมพิธีณหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยนายสุระกล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนา ร่วมกับคณะสงฆ์ผู้นำศาสนาทั้งห้าศาสนา รวมทั้งองค์กรภาครัฐ ได้ร่วมใจการจัดพิธีทางศาสนา และจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ รวมทั้งจัดงานรวมพลังทางศาสนาในครั้งนี้ ซึ่งนับว่าเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์และเสริมสร้างให้ประชาชนในชาติได้เกิดความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีต่อกัน ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความเข้าใจ แม้จะต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา และต่างวัฒนธรรม รวมทั้งทำให้เกิดความสามัคคี และความสมานฉันท์ของประชาชน อันจะก่อให้เกิดความสันติสุขขึ้นในประเทศชาติ ด้านนายปรีชากันทิยะ อธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้ มีผู้นำทางศาสนาทั้ง ห้า ศาสนา ได้มาประกอบพิธีตามหลักธรรมทางศาสนา นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การฉายวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติ พระแม่เจ้าของชาวไทย การร้องเพลง สมานฉันท์สู่สันติ ของผู้แทนเยาวชน ห้า ศาสนา พิธีทางศาสนามหามงคล ห้า ศาสนา การกล่าวสุนทรพจน์ของผู้แทนเยาวชน ห้า ศาสนา การแสดงปาฐกถาโดยพระพรหมบัณฑิต การเสวนาเรื่องโลกร่มเย็นด้วยพลังทางศาสนา โดยผู้นำองค์กรศาสนา ห้า ศาสนา ซึ่งเป็นการเสวนาที่นำมิติทางศาสนามาเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ
การที่วันนี้ที่จัดงานนั้นนอกเหนือจาก
ขึ้น คำกล่าวเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนกำลังจะปรากฏอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบันนี้หรือไม่
ประสงค์นิกร ต่างๆทุกศาสนาแล้ว
เป็นเรื่องที่น่าคิดและแก้ไข
ผู้นำศาสนาองค์กรเครือข่าย
แก้ไขที่จิตใจของคนมากกว่าแค่
ที่มาร่วมกันจัดในวันนี้
มากกว่าแก้ไขพัฒนาสิ่งต่างๆค่ะ
นอกจากเราจะแสดงถึงความจงรักภักดี
จึงจะทำให้สังคมมนุษย์นั้นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็น
ก็จะทำให้เห็นถึง เรื่องการที่
เป็นสุขได้ด้วยแก่นแท้ของศาสนธรรมของแต่ละศาสนา
เรา ใช้มิติทางศาสนาใช้มิติทางวัฒนธรรมมาสร้างความรัก
มนุษย์เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติและประชาคมโลก
ความสามัคคีแล้วก็ให้
หากมนุษย์ไม่ได้พัฒนาด้วยจิตวิญญาณ มนุษย์จะต่างอะไรกันกับสัตว์เดรัจฉานเล่า
ทุกฝ่ายได้ตระหนักถึงเรื่องศาสนาเรื่องคำสอนของศาสนาเป็นเรื่องที่ดีงามเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จึงต้องพัฒนาที่จิตวิญญาณให้ดีงามให้สูงส่ง
แล้วก็จะใช้หลักคำสอนของศาสนานั้น
จึงจะสามารถควบคุมพฤติกรรมทางกายใจ
เพื่อที่จะ นำไปสู่ความสงบสุข
ให้แสดงออกมาเป็นผลดีแก่ตนเอง
นั่นคือการเคารพ
และเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ซึ่งกันและกัน
คณะพระอาจารย์คณาจารย์และคณะผู้ปกครองของสามเณรค่ะได้เดินทางไปร่วมงานวันแม่แห่งชาตินะคะณโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาคณะผู้ปกครองและหมู่ญาติมิตรจากทั่วประเทศพร้อมคณาจารย์กว่า สองร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมพิธีงานวันแม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารจักรชัยโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ซึ่งบรรยากาศภายในงานคณะผู้ปกครองได้นำอาหารมาออกร้านถวายแด่พระภิกษุสามเณรและสาธุชนกว่า ยี่สิบ ร้าน ส่วนภาคสายพระมหาวันชัยพลคุโนรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนนำปฏิบัติธรรมและถวายภัตตาหารเพลภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองทุนการศึกษาสามเณรโดยมีกัลยาณมิตรปณิตาและกัลยาณมิตรประภัสรานามวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกองทุนคิลานเภสัชกองทุนพัดลมและได้รับชมการแสดงของสามเณรอาทิการกล่าวสุนทรพจน์การบรรยายธรรมเรื่องพระคุณแม่การบูรณาการภาษาเปิดโลกอาเซียนสิบภาษาจากสิบประเทศทำให้คณะผู้ปกครองต่างมีความสุขและบันเทิงใจ ที่สามเณรได้ถูกหล่อหลอมให้มีความกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมและงดงามเป็นอย่างมาก และสุดท้ายเป็นการกล่าวเปิดใจผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานมาบวชเรียนเพื่อศึกษาธรรมะและช่วยกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนา จากนั้นสามเณรได้แปรแถวเพื่อมอบพวงมาลัยมะลิขาวแด่โยมแม่อย่างซาบซึ้งในพระคุณของแม่ที่ให้กายนี้ได้เกิดมาและได้ร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะตลอดไป และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทหลักการเพื่อจะช่วยประคับประคองสามเณรให้มีกำลังใจศึกษาเล่าเรียนและประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อเป็นสมณะแท้ในภายภาคหน้า
คณะกัลยาณมิตรจำนวนมากค่ะได้พร้อมใจกันมาร่วมปฏิบัติธรรมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาณศูนย์ปฏิบัติธรรมโรงเรียนเทพเสนานุสรณ์ค่ะ โรงเรียนเทพเสนานุสรณ์เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร นำโดยอาจารย์พิสมัยมนทานุชผู้อำนวยการโรงเรียนเทพเสนานุสรณ์ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่เพื่อใช้ในการเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมทุกวันอังคารณห้องประชุมโรงเรียนระหว่างเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยครั้งนี้คณะกัลยาณมิตรมาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก โดยหลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งคณะอาจารย์และผู้ปกครองนักเรียนที่มาร่วมงานต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมครั้งนี้แล้วรู้สึกจิตใจสงบมีสมาธิมากขึ้นและตั้งใจว่าจะชวนกันมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งต่อไปเพราะถือเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะเราไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้ DMC News นะคะจะพาทุกท่านไปศูนย์สาขาโซนเอเชียค่ะ ที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ
และต่อด้วยพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทของทางวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาไปติดตามทั้งหมดได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับพิธีกรรมภายในงานนาคธรรมทายาทได้ร่วมกันตักบาตรแด่พระอาจารย์ก่อนที่จะประกอบพิธีขอขมาและมอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท จากนั้นเป็นพิธีบรรพชาถวายบาตรและพิธีอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพงานบวช ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาแก่พ่อแม่ญาติพี่น้องของสามเณรธรรมทายาทว่า ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าอโศกมหาราชที่มีความโหดเหี้ยมจนกระทั่งได้เจอสามเณรนิโครธก็กลับมานับถือพระพุทธศาสนาและได้สร้างเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์แต่กระนั้นก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นญาติในพระพุทธศาสนา ต่อเมื่อได้ส่งบุตรหลานของตนเข้ามาบวชจึงจะได้ชื่อว่าเป็นญาติในพระพุทธศาสนา ขณะที่การบวชสามเณรในครั้งนี้ได้อานิสงส์คือปิดอบายผู้บวชได้สามสิบสองกัปพ่อแม่ผู้สนับสนุนการบวชได้ครึ่งหนึ่งญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาบุญก็ได้อานิสงส์เช่นเดียวกัน ด้านคุณอัจจราพันธ์ยาวประภาสรองกงสุลใหญ่ประจำนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นกล่าวว่าการบวชจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจเด็กไทยที่เติบโตในต่างแดนขณะที่พ่อแม่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา
ยะถา มะณิโชติ
ทั้งนี้การอบรมสามเณรยุวธรรมทายาทณวัดพระธรรมกายโอซาก้าจัดขึ้นระหว่างวันที่
ระโส ยะถา
แปดถึงสิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งหลักสูตรการอบรมเน้นเรื่องการเรียนรู้กฎแห่งกรรม พระคุณพ่อแม่ และวัฒนธรรมชาวพุทธ ลุก นั่ง กราบไหว้ เป็นต้น เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาท โดยภาคเช้าเป็นพิธีเวียนประทักษิณ พิธีขอขมาผู้ปกครอง พิธีขอบรรพชา จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรรัตน์เนตรไทยกัลยาณมิตรพยาวแวนแสลงนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณรธรรมทายาท ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีถวายพระพรเนื่องในวันแม่แห่งชาติ พิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานนำกล่าวคำถวายประทีปคือกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมการ์ดเนอร์ และกัลยาณมิตรทองสายพารา จากนั้นคณะประธานเอกและประธานรองได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและในโอกาสนี้พระครูภาวนาวิเทศได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสพร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่กัลยาณมิตรปิติ กัลยาณมิตรอุศนีลีพัฒนาพันธ์ได้นำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ส่วนพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมมีกัลยาณมิตรคำรณครบนพรัตน์และกัลยาณมิตรวนิดาจิรวรางกูลนำกล่าวคำถวายหลังจากนั้นคณะประธานเอกและประธานกองพร้อมสาธุชนได้ร่วมกันถวายผ้าไตรจีวรและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และสามเณรธรรมทายาทด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน
ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทางศูนย์สาขาทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะจัดทั้งสถานที่แล้วก็กิจกรรมงานบุญมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้ค่ะก็มีอีกข่าวหนึ่งนะคะประชาสัมพันธ์ถึงชายแมนๆค่ะก็เปิดโอกาสให้ได้บวชบูชาธรรมรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
ปีนะคะคือบวชบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีค่ะเปิดรับสมัครแล้วนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะณศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทอาคารแจ่มจันทร์นะคะหรือทุกวันอาทิตย์ที่เสา บี สามสิบ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะเปิดอบรมนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนไปจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะติดต่อรายละเอียดแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง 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 สอง หก เจ็ด ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันพระนะคะเราก็อย่าลืมเก็บเกี่ยวบุญกุศลนะคะแล้วก็เก็บคะแนนชีวิตของเราก่อนนอนด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันด้วยนะคะทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนา และข่าวกิจกรรมจากกัลยาณมิตรทั้งในและต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ DMC News อ่านย้อนหลังได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี DMC News หรือจะร่วมกันส่งกิจกรรมงานบุญมาให้ทาง DMC News ออกอากาศก็ได้ค่ะที่ ที วี DMC news แอท จีเมล ดอท คอม
ค่ะและในวันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News แล้วนะคะ คุณสุชัชยาจิรากรณิตและดิฉันปานันประดุจพงเพชรพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ